ดีครับผมจิกิดูไปดูปูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับวันนี้จะเป็นคิวของเกมอะไรไปติดตามรับชมกันครับ และเกมที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือเกม Quest for the Golden Duck นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวไหนเข้าไปรับชมกันครับ เปิดมาก็จะเป็นเมนูประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีให้เลือก4หัวข้อนะครับ Play Adventure Mode Play Versus Mode Setting แล้วเครดิตนะฮะ อันนี้จะเป็นผจญภัย นะครับ อันนี้จะเป็นต่อสู้กันเองนะครับ แล้วก็ Setting เกมนี้รู้สึกว่าจะเล่นได้ทั้ง 4 คนเลยนะครับ เล่นกับ เพื่อนๆพี่น้องนะครับ เกมนี้เสียงค่อนข้างดังมากเลย เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนะครับ เราเข้ามาดูที่ Setting ก่อนนะครับ Setting ก็จะมีให้ปรับ Music นะครับ Volume เสียงค่อนข้างจะดังเรามาปรับลดตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็เสียง Sound Effect นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับเหรียญนะครับ แล้วก็ Set Up Control นะครับ ก็จะมีแบบเล่นคนเดียวและแบบของเพื่อนนะครับ ก็จะกดเข้าไปก็ ตามวิธีของ การใช้จอยนะครับ แล้วก็ภาษา จะมีให้เลือก3ภาษา อังกฤษฝรั่งเศส เซอร์เบียน หรือเปล่าใช่ไหม ผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ น่าจะเป็นประเทศของเซอร์เบียอะไรประมาณนี้แหละอ่ะเราเข้ามาดู โหมดของ versus Mode ก่อนนะครับ เราต้องมี เพื่อนนะครับ ต้องแบ่งฝั่งกันนะครับ เราไม่มีนะฮะ ก็เลยเข้าไปเล่นไม่ได้นะครับ เล่นไม่ได้ เราก็ต้องมาเล่นที่โหมด Adventure นะครับ มา เข้ามาที่โหมด Adventure ก็จะมีให้เลือกอีกนะครับ Escape for the Dungeon นะครับ ให้เรา หลบหนีจาก Dungeon นั้นให้ได้นะฮะ แล้วก็ด่านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับด่านปราสาทนะฮะ ต้อง เหมือนแพ็กแมนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูอ่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปดูอันแรกก่อนเลยก็แล้วกัน มา เราเลือกตัวละครได้นะฮะ ตัวละครก็จะมีประมาณ8ตัวนะฮะ เดี๋ยวเรานับดูนะ ตัวสีฟ้านี่คือตัวแรกนะ 1 2 3 4 5 6 มี6ตัวเองเหรอ เอาใหม่นะ 1 2 3 4 5 6 อ๋อ ถ้าเป็นฝั่งพระเอกน่าจะมี6ตัวนะฮะ ถ้าเป็นฝั่งของ พวก ข้างโกงก็จะมีเพิ่มอีก2ถึง3ตัวนะครับ เล่นได้ทั้งหมด4คนพร้อมกันนะครับ แบบ ออฟไลน์นะครับ ไป เดี๋ยวเราเลือก ตัวสีแดงแล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เราจะต้องเก็บ เหรียญให้ทันก่อนหลอดสีแดงนี่จะยุบหมดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เป็นเลเวลที่1นะฮะ แล้วก็ต้องเก็บ ไปเรื่อยๆนะครับ ระวังกับดักด้วยนะครับ มันจะมีกับดักอยู่ เหลืออีก12วินาที ทันไหม ทันไหมอีก6วินาทีผมมาผิดทางนะครับ2 1โอ้ย เก็บทันไหมโอเค ยังทันอยู่นะฮะก็ไปด่านต่อไปเอ้ามีตัวอะไรออกมาด้วยจะมีศัตรูมาด้วยศัตรูมา เฮ้ยมีศัตรูมา รีบเก็บเหรียญโอเคนะฮะ ต้องรีบหนีศัตรูให้ทันนะครับอันนี้ก็จะเป็นด่านแบบว่ามี นี่กับดักนะครับ เดินดีๆระวังกับดักนะครับ ปึ๊บ นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ว่าเดี๋ยวเราไปดูโหมด อีกอันหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้ก็เราเข้าไปที่อันแรกแล้วนะครับ Snack Inside the Castle นะครับ เกมนี้ก็จะเหมือน Pac-Man เลย นะเดี๋ยวเราเอาหัวเหลืองมาบ้างนะครับ ไป เกมนี้เราก็ต้องเก็บเหรียญให้ครบนะครับแล้วจะมีศัตรูออกมานะฮะเราต้องหลบศัตรูด้วยนะครับ ถ้าเรายังไม่เก็บการ์ดสีแดงเราวิ่งไปชนก็จะเป็นแบบนี้จะตายนะครับ ไป let's go ถ้าเราเก็บเพชรสีแดงได้นะครับ เราวิ่งเข้าชนไปหาศัตรูเลยนี่ เราก็จะทำลายศัตรูได้นะครับ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน อันนี้ก็จะช่วยให้เราฆ่าศัตรูได้นะครับแต่ถ้าเพชรหมดแล้วเราต้องวิ่งหนีนะครับ บอกเลยเราต้องวิ่งหนีเอ้ย ตายแล้ว นะครับ นี่ ก็จะเป็น เกมแนวประมาณแพ็กแมนครับอุ้ย ประมาณนี้นะฮะ ตัวสุดท้ายแล้ว ต้องเก็บเหรียญให้ครบเพื่อผ่านด่าน เวลาหมดใช่ไหมมีเวลาไหมเนี่ยเขาจับเวลาหรือเปล่าหรือไม่จับ เฮ้ยมันมาแล้วเหลือตรงนู้นอีกนิดเดียว เดี๋ยวมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออนี่นี่นี่เฮ้ยนี่โอเค ด่านต่อไป อ๋อเขาจับเวลาด้วยเหรอ มีจับเวลาด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครเคยเล่น แพ็กแมนนะครับ เก็บ ก็จะคุ้นชิน กับรูปแบบเกมแนวนี้นะฮะ มาดิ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 กินเลย มาทางนี้แน่จริงมาแน่จริงมายืนรอตรงนี้เลย แน่จริงมาแน่จริงมา มาตี้มาตี้มาตี้อย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนี อันนี้เราก็เล่นทั้งหมด4คนกับเพื่อนก็ได้นะครับเราจะแบ่งข้างกันนะครับว่าจะ เฮ้ย ใบไม้ หายตัวได้เหรออ๋อเดินหายตัวได้ใบไม้ เฮ้ยใบไม้ใกล้จะหมดเวลา เดี๋ยวมันตามหลังมาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอเคเก็บครบแล้วนะฮะ เลเวล2ไปที่ด่านที่3นะครับ Let's go เกมนี้เสียงเกมค่อนข้างดังเลยนะครับ กินหมา1ตัวเราจะไปกินหมาไม่กินดีกว่าเฮ้ย2แล้ว1ยาจะหมดฤทธิ์ ระเบิดลองเข้าไปไอ เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ติดตามรับชมเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ